สวัสดีครับ ผม NECTEC Hero จะขอเป็นตัวแทนนำเสนอผลงาน การใช้เทคโนโลยีของ NECTEC เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับชุมชนในสังคมไทยในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด Smart Technology for Smart Community ชุมชนปราดเปรื่อง ฉลาดเรื่องเทคโนโลยี เรามีภารกิจ 4 ด้านหลัก ได้แก่ การเกษตร การแพทย์ การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม และอุตสาหกรรม ไปเริ่มกันเลยนะครับ
NECTEC เพื่อเกษตรกรไทย ภารกิจแรก ระบบบริการข้อมูลการเกษตร ด้านการผลิต คุณภาพมาตรฐาน การเตือนภัยทางการเกษตร และการบริการความรู้เฉพาะด้าน การบริการข้อมูลผ่านมือถือ ได้มีการนำเทคโนโลยีมาเชื่อม เพื่อให้ชุมชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด ยกตัวอย่างข้อมูลความรู้การจัดการข้าว การพัฒนาโปรแกรมเพื่อช่วยเกษตรกร โมบายแอปคำนวณสูตรแม่ปุ๋ย NPK ลดต้นทุนการผลิต และลดความเสื่อมของดิน จากการใช้ปุ๋ยเกินความจำเป็น การตรวจนับปริมาณเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจากกอข้าว โมบายแอปสำหรับวิเคราะห์ศัตรูพืช เพื่อการเฝ้าระวังและแจ้งเตือน ลดอัตราเสี่ยงในการระบาด โมบายแอปเชื่อมต่อกับ UAV สำหรับการเกษตร ทำแผนที่ทำนาสำรวจความผิดปกติของแปลงปลูกจากภาพ NIR ซึ่งเป็นพื้นฐานของการจัดการพื้นที่ ข้อมูล และการบริการ โมบายแอปเชื่อมต่อกับสถานีตรวจอากาศ ใช้ดูข้อมูลอากาศในพื้นที่ผ่านมือถือ พร้อมแอปคาดการณ์การตกของฝนในพื้นที่
NECTEC เพื่อเกษตรกรไทย ภารกิจที่ 2 สนับสนุนการยอมรับมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าเกษตรไทย ด้วยระบบ Mobile Gap Agreement System ทั้งทางฝั่งเกษตรกรและฝั่งเจ้าหน้าที่ประเมินมาตรฐาน NECTEC เพื่อเกษตรกรไทยภารกิจที่ 3 พัฒนานวัตกรรม เครื่องมือจักรกลเกษตรสมัยใหม่ สนับสนุนการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพในการผลิต โดยความร่วมมือกับกรมหม่อนไหม ระบบตรวจนับไข่ไหม เพื่อให้การคัดแยกรวดเร็วและมีความแม่นยำสูง ระบบควบคุมเครื่องฟักเทียมไข่ไหม เพื่อสร้างสภาวะการฟักไข่ไหมที่เหมาะสม ให้เกิดเป็นตัวไหมที่สมบูรณ์ ระบบตรวจเพศดักแด้หนอนไหม เพื่อควบคุมการผลิตเส้นไหมคุณภาพสูง ให้ได้จำนวนตามเป้าหมาย
เศรษฐกิจที่แข็งแกร่งต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่แข็งแรง ภารกิจถัดไปของ NECTEC จึงมุ่งเน้นไปที่ด้านการแพทย์ สุขภาพ ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ เราได้จัดการเชื่อมโยงโครงข่ายให้ทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย และมีประสิทธิภาพดังต่อไปนี้ พัฒนาระบบในการเชื่อม แปลงข้อมูลจากโรงพยาบาลต่างๆ ให้เป็นข้อมูลตามมาตรฐานกลาง ทำให้สะดวกต่อการค้นหาเพื่อความแม่นยำในการวินิจฉัยตามบทบาทของแพทย์ พัฒนาโมบายแอป ให้ผู้ใช้บริการทุกเพศ ทุกวัย สามารถเข้าถึงข้อมูลได้สะดวก ถูกต้อง และรวดเร็ว ได้ด้วยตนเอง การคำนึงถึงคนพิการ ด้วยเทคโนโลยีโสตทัศนูปกรณ์ ที่ช่วยนำเสนอข้อมูลผ่านรูปแบบของภาพและเสียง เพราะทุกชีวิตมีคุณค่า เราจึงมุ่งพัฒนาเทคโนโลยีมารับใช้สังคม เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีอย่างเท่าเทียมกัน
มากกว่าความกินดีอยู่ดี NECTEC ยังได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมอย่างครบวงจร ตั้งแต่ การวางแผนการท่องเที่ยวผ่านเว็บไซต์ รวบรวมข้อมูลที่จำเป็นในการท่องเที่ยวไทยมาไว้รวมกัน รวมถึงการให้บริการ การจองล่วงหน้า ทั้งการเดินทาง การจองที่พัก การสั่งซื้อสินค้าพร้อมจัดส่งแบบ One Stop Service นอกจากนี้ NECTEC ได้พัฒนาแอปพลิเคชันนำเที่ยวพิพิธภัณฑ์ ช่วยให้ข้อมูลเชิงลึกผ่าน 2D Barcode สามารถแสดงภาพ เสียง และภาพเคลื่อนไหวผ่าน Smart Device เสมือนมีมัคคุเทศก์ส่วนตัว และเทคโนโลยีเชื่อมโครงข่ายพิพิธภัณฑ์เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้การท่องเที่ยวราบรื่น ไร้รอยต่อ เทคโนโลยีของ NECTEC ไม่เพียงแค่สนับสนุนงานบริการ ให้การท่องเที่ยวมีความสะดวกสบาย แต่ยังช่วยเชื่อมโยงให้เกิดความรู้ความเข้าใจ สร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยว
สุดท้ายในภาพใหญ่ NECTEC เพื่ออุตสาหกรรมไทย NECTEC พัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยให้ภาคการผลิตลดต้นทุน ลดมลภาวะ และประหยัดพลังงาน ดังต่อไปนี้ พัฒนาซอฟต์แวร์ช่วยวางแผนการผลิตเพื่อประหยัดทรัพยากร ช่วยลดของเสียให้สามารถใช้วัตถุดิบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด พัฒนาการศึกษา เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ผ่านการเรียนรู้เสมือนจริงด้วย Virtual Reality สร้างความคุ้นชินก่อนปฏิบัติงานจริง กับเครื่องจักรราคาสูงในอุตสาหกรรม การวางแผนการสร้างโรงงานโดย Virtual Reality เพื่อจำลองภาพให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อชุมชน เพื่อให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็น ก่อนที่โครงการนั้นๆ จะได้รับอนุมัติให้ดำเนินการ เทคโนโลยีนอกจากส่งเสริมประสิทธิภาพและประสิทธิผลของภาคอุตสาหกรรม ยังสามารถช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี เชื่อมโยงให้ทุกภาคส่วนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงผลงานส่วนหนึ่งของ NECTEC ที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างรากฐาน และพัฒนาต่อยอดให้กับชุมชนในสังคมไทย เพื่อให้พร้อมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างมั่นคงและยั่งยืน